หมดแล้วตัดกว่า
ตัดขว้าง <laughs> ขี้เกียจเก็บตัดขว้างเลย
ตัดขวางแล้ว
<laughs>
เก็บแหมงวดนี่จะตัดขวาง
เดี๋ยวมันจะ
จะปลูกถั่วไง
เดี๋ยวมันส่งนอนจะขึ้นแล้ว นอนขึ้นมันจะการค่า
ขี้ข้าน ลบกับสารพิษเยอะ
มันมีช่วงหนอนขึ้นด้วยเหรอคะ
แม่นแม่น
ช่วงหนอนเยอะช่วงไหนคะ
มัด ดินมัดเนี่ย ช่วงหน้าเนี่ย มันจะเริ่ม
หลังจากนี้ไปหนอนจะเริ่มลงเยอะแล้วใช่ไหม
เราก็จะ ปลูกถั่วดีกว่า กินมาได้
มันต้องใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีเยอะ
แต่ถ้าหน้าหนาวอ่ะโอเคอยู่ผัก
สวยหมดเลย
อืม
หญ้าข้างบนก็ไม่เห็น
ใจเขามาเหม็นไงไอ้ว่ะผักงามขนาดนี้ไม่เชื่อหรอกว่าไม่
<laughs> ไม่ได้ฉีดยาเนาะ
ได้พ่นยาอยู่
ยืนยันแล้วเจ้าของสวนบอกว่าเราไม่ได้พ่นยาจริงๆค่ะ
คือ
<laughs> ธรรมชาตินะเนี่ย
ถ้าเราดูใกล้ๆมันจะเห็นเนาะได้นั่นเป็นรูเป็นรูอยู่
เห็นไหม ร่องรอยอารยธรรม ไม่ใช่
แต่ว่า
<laughs> นี่ไง
บนดอยอ่ะ โลก มันไม่เยอะเท่าข้างล่างไง
ตรงนี้ก็มี นี่
นี่เย็นนี่จะเอาไปแกงผมแล้วนี่ถ้าพ่นยาก็ผมกล้ากิน
นี่ ก็ผักพ่นยาเราก็ไม่กล้ากิน แต่นี่เราปลูกกินเองด้วยไงเราก็ไม่ใช้สารเคมี เอา
หากินได้นะเลดกินเจือก็ กินไปอ่อนๆจ้ำ
เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยตรงหล่องๆที่มันยัดๆนะละยาถ้าเอาพ่นยามันก็ยัดกันเนี่ยยา
คนที่สอง <laughs> มันไม่นี่นะ มันไม่หืนนะ
หวานก็
มันต้องมีลาบ
แต่เหมาะ
กินกับลาบอะล้ำ
ล้ำกินกะลาบเนี่ย การใช้ชีวิตพึ่งพิงธรรมชาตินะคะ เป็นการใช้ชีวิตที่พอเพียง
พอมีพอกินพออยู่ เหลือกินเราก็เอาไปขายเนาะ
นี่ไง เหลือกินแล้วก็เอาไปขาย
อันเนี้ยเขาปลูกกิน
ถ้ารุ่นเก็บตกหน่อยแล้วก็เก็บไปแบ่งเพื่อนบ้านก็ได้ เพราะว่าเรากินไม่หมดมันเยอะ
อืม คือนี่มันเป็นปลูกผักเสริมต้นถั่วเขาว่าเขาจะปลูกกินตัว ปลูกกินมันเหลือเขาก็ขาย พอได้ วันละ400-500มันก็โอเคเหมือนกัน
Work from home
อืม
บางคนก็ คิดว่าน่าจะมีแหละคนที่แบบว่าอยากปลูกผักแล้วกินเองแต่ว่าพื้นที่มันจำกัดไงเป็นคนอยู่ในเมืองอะเนาะอยู่กรุงเทพอะ ก็ยากต้องซื้อกินเอา
ซื้อกินก็บ่รู้ว่าจะเจอหยังแหม
<coughs> บางคนก็บอกว่ากินกินไปเถอะ ไม่ตายเดี๋ยวนี้หรอกว่างั้นแต่ความจะตายมันสะสมนานอยู่
บอกยาฆ่าแมลงไม่ใช่ยาฆ่าคนเอียเขาว่า
<laughs> อืม นั่นแหละพอนานไปเป็นอะไรก็เป็นมะเร็งไปนั่นแหละ
ปลูกกินเองดีกว่า
นี่มันสะสม
การใช้ชีวิตพึ่งพาตัวเองพึ่งพิงธรรมชาติอยู่แบบเรียบง่ายชีวิตที่มีความสุขไม่ต้องดิ้นรนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
อันนี้ยังไม่อวบ
แล้วมันกรอบด้วย
เท่าที่อยากให้มันอวบนะปกติมันจะอวบมากกว่านี้
<laughs> ยังไม่อวบเท่าที่อยากให้มันอวบ แล้วก่อนหน้านี้อวบกว่านี้ไหมคะ
ต้นเท่านี้ทั้งนั้นเลยต้นอย่างนี้อย่างนี้หมดเลยเนี่ย
อ๋อ โอ้ยนี่ก็นี่แล้วเพราะว่ามันกรอบดีมากเลยหักเอาเนี่ยหักโป๊ะโป๊ะเลยอะไม่ต้องตัดเพราะบางทีอะมันเหนียวเนาะบางทีหักไม่ขาด
นี่ แมงเจาะเนี่ย
อืม
แมงเจาะเนี่ย
มีรอยแมงเจาะอยู่นะ
เขาพร้อมกันอันนี้เขาก็ปล่อยนิ้วโป้งได้
อ่า อ๋อถ้ากดพร้อมกันพอติดแล้วก็ปล่อยได้โอเค
เขากดไว้ก่อน อันนี้เขาก็ปัดไป
เดี๋ยวเรามาทดลองเครื่องตัดหญ้าชนิดมือถืออันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิง
ลองดูเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไปใช้ที่บ้าน เออมันก็สบายอ่ะมันน้ำหนักเบาด้วย
มันเบา
ชาร์จแบตแป๊บเดียวก็ใช้ได้นานเลยนะคะ
มันทุ่นแรงเราได้เยอะ
สั่งซื้อวันนี้ราคา 1,299 บาท แถมคนตัดหญ้าให้ด้วย เอาก็ น้ำหนักเบามันก็เหมาะอยู่อะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วทุ่นแรงได้ดีอยู่ ตัดเพลินมาตัดไปตัดไปข้าวโพดเขาหายหมดทำไง
อันนี้เอาไว้ตัดตามร่องสวนร่องบะทั่วอย่างเงี้ยค่ะ หญ้าพักไว้นี่ เออ ถ้าหญ้าพักไว้ต้องจากกว่างเลย เดี๋ยวถ้าได้ผลแล้วนะ มันขึ้นหนักเหลือเก่ากัน
ขึ้นเร็วเนาะ
งามเหลือเดิมกว่าเดิมกัน
<laughs> เสือกงามกว่าเดิมอีกเนาะ พอจะไปรับหญ้าเอา ลิ้นพันกัน พอจะไปรับจ้างตัดหญ้าได้หรือยัง <laughs> โอ้ มันไอ้นี่มันปรับระดับได้ด้วย วันนี้เรามารีวิวสินค้านะคะ เครื่องตัดหญ้า
มือถือ
สำหรับแม่บ้าน <laughs> สำหรับผู้หญิง เหมาะ น้ำหนักเบาอันเนี้ย อันนี้คือ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ถอดชาร์จได้ ชาร์จกี่ชั่วโมงคะ
ชาร์จแป๊บเดียวประมาณ
ครึ่งชั่วโมงเหรอ
ครึ่งชั่วโมงใช้งานครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
ครึ่งชั่วโมงใช้ได้กี่ชั่วโมง อ๋อ อย่างละครึ่ง แต่ก็ดี ทุนแรงได้เยอะอยู่ ตัดเยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวต้องนั่งพักมั่งแหละ
ถ้าเราตัดเยอะกว่าครึ่งชั่วโมงเราก็เหนื่อยนะ
ใช่ เมื่อยมืออยู่เพราะว่ามันต้องกำตลอด แต่เบาอ่ะ จะดีหน่อยก็สายสะพายหน่อยนึงเนาะ ได้อยู่ หาว ไอตัวนี้นี่ผงผางนี่โดดสวกใส่อย่างเดียว <laughs> ไอตัวนี้จะยิ้มยิ้มหน่อย ไอตัวนั้นน่ะหมาเฝ้าบ้าน เนาะ